แต่พี่โดโด้ตัวจริงนี่ตัวเล็กนะคะ
<laughs>
เพราะว่าดูจากกล้องเนี่ยจะ ตัวเขาจะโตๆหน่อย
ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวบินตามสบาย นี่ครับอย่างที่บอกเมื่อวานก่อน ถ้าจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ต้องมาแวะ เจ๊จันก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมากเจ้าแรกห้วยเกิ้งสูตรโบราณ ขายมากว่า30 ปี ชื่อนี้รับประกันความอร่อยหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าเข้าผิดร้านนะคะ ต้องสะพานลอยที่เดียวนะคะ
<laughs> อย่าเข้าผิดร้าน <laughs>
มีเมนูหลายอย่างค่ะ นั่งก่อนก็ได้
โฆษณาก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่มองมานี่อลังการ
เจอขาหมูก่อนใช่ไหม
เจอขาหมูก่อน อลังการขาหมู
ค่ะขาหมูก็ขายดีนะคะที่นี่ขาหมูขึ้นชื่อค่ะ
ขาหมูก็ขายดี อยากกินทุกอย่างเลยเอาท้องที่ไหนใส่เนี่ย
เดี๋ยวนั่งก่อนค่ะใจเย็นๆอันนี้ต้องใจเย็นๆเพราะว่าเมนูเยอะ
<laughs> นี่โอ้แต่แน่ๆเดี๋ยวผมจะกินอันนี้ ปอเปี๊ยะทอด
ได้ค่ะ
เขาเรียกปอเปี๊ยะทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็ดก็น่าทานนะ ขายเป็นตัวไหม
ตัวละ500ค่ะอาจารย์
ตัวละ 500นี่ต้องบอกว่านี่
ใช่ค่ะ 500
FC นะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> FC ช่องโดโด้พาเที่ยว
ติดตามตลอดมีช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยเลยไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่
<laughs> ฮะ จ้ะ เดี๋ยวต้องไปดูแล้วจะต้องไปดูตัวเองแล้วเนี่ยเต็มเต็มแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่ามาจะได้แต่งตัวให้สวยกว่านี้ไง
<laughs> นี่ครับ มาดูตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาอยู่ตรงนี้ ข้าวมันไก่ก็มีด้วยนะ
มันไก่มีค่ะ ไก่เมนูที่ร้านจะมีไก่แช่เหล้าไก่น้ำมันงา ที่เน้นๆนะคะแล้วก็เป็นเป็ดสับไส้แก้วมีข้างในเลย
เป็ดสับจานหนึ่ง
ได้ค่ะ
ไก่แช่เหล้าจานหนึ่ง
ได้ได้ค่ะ
ขาหมูจานหนึ่งเปล่าๆนะเป็นกับ
ได้ค่ะเป็นกับ ค่ะเป็นกับนะคะได้ค่ะ
แล้ว
เอ๊ะรู้ไหมครูตั๊ก
ก็ปอเปี๊ยะ
สั่งข้าวให้พี่โดโดหรือเปล่าสั่งบะหมี่
ไม่เป็นไรก็เอาตามนั้นเอาตามนั้น
มีบะหมี่เส้นเล็ก ได้ค่ะปอเปี๊ยะกับแหนมครกนะคะ
แล้วก็มีปอเปี๊ยะหนังคุกโอเค
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งเลยนะ
แล้วก็ตามที่ผมสั่ง
มีเป็ดมีขาหมูแล้วก็ไก่แช่เหล้า
ใช่เพราะมาแล้วต้องชิมให้ครบ
ได้ ได้ค่ะจริงๆยังไม่ครบนะ
ยังไม่ครบอ่ะมีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีก
เดี๋ยวต้องนั่งดูก่อนค่ะหลายอย่างกะเพราก็อร่อยนะคะ
เออ
กะเพราเป็ด นี่จะมีกะเพราเป็ด
จ้ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินกินไปเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
ได้ค่ะ
เออ
ทานไม่หมดแน่นอนเพราะว่าเยอะ สั่งเยอะแล้ว
ก็ ทำจานน้อยๆสิอย่าทำจานใหญ่
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูทำเป็นเล็กๆให้นะคะ
จ้ะ
ทำแบบครึ่งๆจะได้ทานหลายๆอย่าง
แล้ว ใช่ใช่แล้วได้กินอะไรหลายอย่าง
เนาะ ค่ะ แต่ไก่มันจะเป็นน่องของ
ใช่ ไม่ต้องทำจานใหญ่
แต่ว่าเป็ดหนูจะทำจานเล็กกับหมูจานเล็กให้
ใช่ เพราะว่าจะได้ให้ FC เขาเห็นไงว่ามีอะไรมั่งที่สั่งเยอะๆเนี่ยจะได้เห็นว่าร้านนี้เขามีอะไรกินมั่ง อืม
1,304
นี่ มาแล้วเริ่มต้นที่เป็ด เป็ดมาตัวอย่างนี้เลยครับ เมื่อกี้มาจำรถได้เหรอ
จำได้ค่ะ
<laughs> จำน้องแดงได้
ใช่จำน้องแดงได้ค่ะ
อืม เมื่อวานก็ขับผ่านไปทางนี้แหละเมื่อวานไปโนนสะเอ้ย ไปกินไก่ที่เขาสวนกวางไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันซืน
เขาสวนกวาง
ครับ
เป็ดอาจารย์ชอบตรงไหนคะส่วนไหนหนูจะได้สับให้ถูก เป็น
เอา
เนื้อสะโพกหรือว่าเนื้อหน้าอก
เอา เอา น่องสะโพก
น่องสะโพก
ใช่ไหมส่วนใหญ่เนื้อมันอร่อยตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ตรงนี้ข้างหน้า ตรงนี้ก็คือถนน
มิตรภาพค่ะ
ถนนมิตรภาพ
ใช่ค่ะ
ของเราก่อนถึงจะเรียกว่าอะไร
ตรงนี้เรียกห้วยเกิ้งค่ะแยกห้วยเกิ้ง
ห้วย แยกห้วยเกิ้ง
จะอยู่ในเขตของอำเภอกุมภาวาอยู่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ฮะ
จะเป็นในเขตกุมภาวาเพราะข้างหน้าก็จะเป็นโนนสะอาด
จ้ะ
โนนสะอาดก็ยังเป็นกุมภาวาอยู่นะคะ
ฮะ เพราะว่าจังหวะผมไม่นั่นไงผมเวลาผมกลับผมจะออกทางนี้ผ่านสถานีรถไฟ แล้วพอเลี้ยว
อ๋อ
ปุ๊บก็เจอร้านพอดี
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนั้นผมก็ต้องเป็นมีข้าวเปล่าเนาะ
ได้ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นเป็ดก่อนนะ ราดน้ำลงไป จะบอกว่าที่เนี่ยเข้มข้นมากนะร้านเขา
เลือด ได้
น้ำราดเขาเนี่ยเข้มข้นมาก อ่า นี่ครับอ่า ไปเลย ต่อไปอะไรไก่แช่เหล้าใช่ไหม
ไก่แช่เหล้าค่ะ นะคะ เอาอะไรมั่งขาหมูพิเศษงั้นทำขาหมูพิเศษไปเลย
หอมนะหอมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว มาดูไก่แช่เหล้ากันบ้าง
ของหนูเป็นรุ่นสอง
จ้า
ของหนูเป็นเจนสอง
ก็30 ปีแล้วนี่เห็นป้ายบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ของหนูเป็นรุ่นที่สอง ต่อจากแม่
จ้ะ
เจ๊จันนี่คือชื่อแม่ค่ะ
แม่ เจ๊จันคือชื่อแม่แล้วนี่เจ๊อะไร
ใช่ อุ๋ยค่ะ
เจ๊อุ๋ย <laughs> คุยกับเจ๊อุ๋ยอยู่
จ้าพ่อ
ไก่ก็ฉ่ำน่ากินเลยเนาะ โอ้ไก่เขาฉ่ำๆครับไม่แห้ง
ค่ะ แต่พี่โดโด้ตัวจริงนี่ตัวเล็กนะคะ
<laughs>
เพราะว่าดูจากกล้องเนี่ยจะ ตัวเขาจะโตๆหน่อย
นี่ก็โต FC บางคนก็บอกเริ่มอ้วนแล้ว
จริงไหมคะ
บอกเริ่มอ้วนแล้ว
แต่สูตรเราให้ดูไม่ได้สูตรเรา
เออให้ดูไม่ได้เออ
สูตรเราชิมให้ดูไม่ได้
อ่า แอบไปผสมสูตร
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวต้องชิมละเดี๋ยวต้องชิมแล้วจะดูว่าทำไมหวงสูตร ก็ต้องอร่อยนะเอามีผสมน้ำซุป
ใช่ น้ำซุปเราด้วยค่ะ
อ่า โอ้สุดยอด แล้วมีอะไรอีกครับผมสั่งอะไรไปอีกเป็ด
ขาหมูค่ะอาจารย์
ขาหมูเดี๋ยวดูขาหมู
เดี๋ยวขาหมูหนูสับไปให้อีกทีนึงเดี๋ยวหนูขอทำของน้องก่อนถ้างั้น
จ้ะ ได้ได้ อืม
เชิญค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ
อ่า ลูกค้าเข้าเยอะแล้วครับเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกันครับนี่ครับ
เชิญนั่งก่อนนะคะเชิญนั่งก่อนนะคะ
มาแล้วยังไม่หมดนะเนี่ยมีขาหมูอีกนะ กินยันมื้อกลางวันเลยนะแหม่ม <laughs> อ่ะมาดูไก่แช่เหล้า อันนี้อะไรนะแหนมโคก
นี่ปอเปี๊ยะพี่โดค่ะ
นี่เป็ด แล้วก็อันนี้ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ ทอดของโปรดพี่โดโน่เดี๋ยวเขาจะมีผักมาด้วยยังมีขาหมูอีกจานหนึ่ง สั่งมาแล้วมาลองให้ลองให้เพื่อนๆลองหลายอย่าง อ่า อันนี้เป็ด
ใส่กล่องมาอย่างดี
ใส่กล่องอย่างดีสะอาดสะอ้านร้านนี้ แล้วนี่ก็ เมนูนะฮะ ร้านนี้อลังการงานสร้างแล้วก็เมนูเยอะมากครับเพื่อนๆ พี่โดโด้กินบะหมี่เป็ด นี่ครับบะหมี่เป็ด ปรุงให้พี่โดโด้เลย นี่ อัฐบริขารของขาหมูมาแล้ว มาดูเมนูเขาครับสนนราคาเมนูให้เพื่อนดู โดครับ พี่โดมองกล้องหน่อย ข้าวมันไก่เขาก็มีนี่ให้ดูเลย สองคนลุยไปก่อนเลยเดี๋ยวผม ครูตั๊ก แหนมคลุกใช่ไหม
ใช่
ติดใจร้านนี้ คือมา อุดรเมื่อไหร่ขากลับเราต้องแวะร้านนี้ฮะเติมพลัง ก่อนออกเดินทางไกล
พอลงมาจำได้
<laughs> จำได้ คุณนั้นขอปอเปี๊ยะมาชิมปอเปี๊ยะหน่อย นี่น้ำจิ้มใช่ไหม ข้าวขอบคุณครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วขาหมู ตอนที่ เขาบอกว่า ไก่แช่เหล้าเนี่ย สูตรเฉพาะของเขานะ ลองชิม
จิ้มขาหมูค่ะ
น้ำจิ้มขาหมู
ให้พี่โด้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> เพิ่มคากิ อันนี้อร่อยอ่ะ มีแก๊งอะไรนะ แก๊งบิ๊กไบค์ วิ่ง เสียงเลยดังหน่อยนะครับเพื่อนๆ ไก่แช่เหล้า จิ้มอันนี้ป่ะ ใส่น้ำส้มนิดนึงแล้วกัน อร่อย แหม่มลองเลย กินข้าวมันไก่แต่ว่าถ้าเอานี่ราดนะ มันจะเหมือนกับข้าวมันไก่สิงคโปร์ คุณ เนี่ย ถ้ากินแบบนี้แล้วเอาน้ำสูตรนี่สูตรเฉพาะของเขาเนี่ย มันจะกลายเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เลย ตอนนี้มาชิมเป็ดครับ signature ของร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊จัน ขอน้ำหน่อย เป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋น เป็ดนุ่มจริงอ่ะ อลังการกว่าเดิมนะคุณเนาะ เรามาทุกครั้ง เมื่อก่อนร้านก็มาแรกๆร้านไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ แล้วก็จะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่มีอะไรอย่างอื่น แต่
พัฒนาแล้ว
เรามาบ่อยทุกครั้งที่มาที่นี่เราจะแวะร้านนี้ แต่มาเมื่อไหร่ก็ อลังการงานสร้างเพิ่มขึ้นนะ
เอาดูอาหารของพี่โดโด้
ขาหมู
เอาดูอาหารของพี่โดโด้แล้วก็มาปรับปรุง
อ๋อเขาบอกว่าเขา
ของพี่โดโด้พาเที่ยว
ดูช่องของเราแล้วก็มาปรับปรุงเหรอ นี่
อร่อยอ่ะปรับปรุงแล้วรีวิว
แม่มขาหมูสุดยอดเลย ยูโด ยูโดเหมาเป็ดละ
ไปช้าด้วยนะ
ขาหมูอร่อยฮะ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ แต่เป็ด ไม่ทันพี่โดแล้ว พี่โดเหมาเป็ดไปหมดแล้วดูดิ
ลองอร่อย
ผักดอง ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำเองไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง นึกว่าจะตัดให้ อืม นะครับ กระเทียมลงไป พริกลงไป ครับ ผมกินไก่แช่เหล้า เพราะว่า ถ้าใครเคยกิน ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะ หรือแม่มสั่งข้าวมันไก่เฉยๆเอาอันนี้ราดนะมันจะกลายเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ ขออันนี้หน่อยนะ ขอน้ำจิ้มหน่อยจะขอเขาเพิ่ม สุดยอด อาหารก็มีจานเล็กจานใหญ่นะครับที่ผมสั่งจานเล็ก เขาจะมีจานใหญ่ด้วย นี่
ทำอะไรแบบง่าย
นี่ แฟนเชฟทองด้วยแฟนเฮียเออร์ด้วยใช่ไหม
ๆใช่
แต่
ใช่
ว่าดูเพื่อศึกษาแล้วก็ดัดแปลงใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะก็ออกกลายเป็นว่า ก็แต่ก่อนก็ปอเปี๊ยะเนี่ยยังทอดหลังบ้านเป็ดก็ต้มหลังบ้านแต่ก็ไม่เอาละ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ถ่านหายาก แก๊สแพงก็จริงแต่จบ มันจบแล้วมันสะอาดกว่ามันนู่นนี่นั่นมันไม่ควันขโมงโฉงเฉงอะไรประมาณนี้
อืม FC
แล้วก็เอาขึ้นมาเลยมาต้มข้างบน
FC ช่องโดโด้พาเที่ยวตัวจริงฮะดูแล้วได้ประโยชน์ ดูทุกอย่างดูทั้งเชฟทองดูทั้ง
จริงค่ะ แต่ว่าป้าอะไรนะที่อาจารย์พาไปที่ว่าแกเสียแล้วใช่ไหมคะที่แกชอบทำ
อ๋อ ป้าคิดป้าคิด
ที่แกทำอะไรอะแกงอะไรหน่อไม้
ฮะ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 
อะไรประมาณนั้นน่ะ
ตัวจริงเลยดูตั้งแต่ป้าคิด
ดูค่ะดูจนแบบว่า
<laughs> เออ
ทำเป็นไห
บางคลิปอะต้องกลับไปดูใหม่ อย่างเฮียเออร์อะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ถ้าวันไหนไปร้านเฮียเออร์นี่คือต้องดูต้องไปดูเขาเพราะว่าเขาจะมีสูตรนู่น
อื ม
แล้ว
สูตรนี่สูตรอะไรของเขาอะไรประมาณ
เฮียเออร์ก็แฟนตัวจริงนะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ดูเนี่ยเฮียเออร์นี่เนี่ยเป็นยังไงมีคน
เฮียเออร์นี่สุดยอดแล้วซอนี่ซอเปรี้ยวมากซอนี่ใส่เสื้อขายเปรี้ยวมากยังมีความรู้สึกว่า
<laughs> ใช่
แกทำอาหารอร่อยมาก
เออ
นี่ครับ
เขาทำง่ายๆอ่ะทำอย่างเชฟปองก็เหมือนง่ายๆ
ขาหมู ทำง่าย
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
คือคนพวกนี้มืออาชีพฮะ
ค่ะ
คนพวกนี้มืออาชีพแล้วก็อย่างที่บางคนดูอะทำไมไม่บอกว่าอะไรเท่าไหร่ใส่อะไรเท่าไหร่เนี่ยต้องถามมืออาชีพกับมืออาชีพเขาดูกันน่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องมาบอกว่าเท่าไหร่
จริงอย่างถ้าเกิดจะมาถามหนูว่าใส่อะไรยังไงบ้างแต่เพียงแค่ว่าอย่างบอกว่าอย่างเหล้าจีนก็ไม่มีอะไรก็มีแต่เหล้าจีน
ใช่ ใช่
กับซีอิ๊วที่เราปรุงขึ้นมาแค่นั้น
ฮะ
ๆเอารสชาติ
เอง
อ่า
กลม
ค่ะเพียงแค่ว่า
แต่ว่ากลายเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เลยอ่ะพอกินเมื่อกี้นี้
ใช่ไหมคะอื
สุดยอดเพราะฉะนั้น
มเพราะว่า
FC โดโดพาเที่ยวนะฮะผ่านอุดร
เส้นทาง
กุมภวาปีต้องแวะเจ๊จันมาเจอ
กุมภาวาปี ค่ะเท่านั้น ต้องสังเกตสะพานลอยถ้าไม่ใช่สะพานลอยผิดร้านนะคะเพราะมันจะมีอีกร้านหนึ่งคือจะผิดร้านนะคะ
อ่า ใช่ อ่าอ่า ดูป้ายแดงๆนะเจ๊จันอ่ะเดี๋ยว
ใช่
อันนี้ไม่ใช่เจ๊จันนี่ลูกเจ๊จัน
ใช่
อันนี้น้อง
อุ๋ย
น้องอุ๋ยไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปป้ายหน้าร้านกัน
ค่ะ ได้ค่ะได้
FC ตัวจริงครับ
ชอบที่ไปสัมภาษณ์กันที่คุยกันเรื่องที่ว่าจีบกันแล้วที่คุณตั๊กบอกว่า เอาเขาเถอะสงสารเขาเขาถึงจะขี้เหร่แต่เขาใจดี
สวยตัวจริงอะสวยน่ารักมากเลย <laughs> ขอบคุณมากครับเอาเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ซาลาเปาของร้านนี้ป่ะฮะ ซาลาเปาของร้านนี้ป่ะ
ซาลาเปาของแม่ทำอันนั้นเจ๊จันทำ
อ๋อเจ๊จันทำ
เดี๋ยวว่า
ไปโดไปซื้อซาลาเปา ลูกค้าร้านเจ๊จันแต่ว่ามาทักมาเป็น FC อีก <laughs> ขอบคุณมากครับ นี่ เจ๊อุ๋ยลูกเจ๊จันก็
จ้าจำได้ โอ้ยขอบคุณมากค่ะเจ๊จันนะ
เห็นตั้งแต่เลี้ยวรถมาละยังรู้อยู่ว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะร้านค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออเมื่อกี้คุยกับลูกสาว
สวยยังสวยอยู่
เอ้ย แก่แล้ว
แก่แล้วนี่เจ๊จันนะฮะนี่คุณแม่เอา
เอาไส้ถั่วดำมีไหมคะ
ไม่มีค่ะมี วันนี้มีไส้ครีม
อืม ไม่มีโดโด้ไม่มีไส้ดำอ่ะ
มีไส้ถั่วดำมีแต่ไส้ครีมมาไหม
มีครีมลูก
เอาไม่เอาครับ
เอาครับเอาครับเอาครับเอา
เอาครับครับ ลูกสาวลูกสาว
ขาวก็สวย
ลูกสาวให้มาขายซาลาเปา <laughs>
แล้วกาแฟเป็นของใครคะ
ของน้องชาย
อ๋อน้องชาย
อ๋อ ครบวงจรเลย
ใช่ครับ อ่าจ่ายต
ก่อนนี้จะขายส้มตำด้วยแต่ว่ามาหยุด
ังค์
เออ
ตอนโควิด ช่วงโควิด
ไม่ขายส้มตำด้วยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอเซตที่ก่อนค่ะคุณตั๊กเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนแล้วอะไรประมาณนี้แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องแมงวัน
ที่น้ำ
ถ้าเราขายส้มตำแมงวันจะมาทันที
ผ่านไปนะฮะ มาถึงอุดรกุมภวาปีแนะนำเลยช่องโดโด้พาเที่ยว อร่อยทุกอย่างทุกเมนู ร้าน
เจ๊จัน
เจ๊จัน เจ๊จันก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ว่าตอนนี้บอกว่าขาหมูนี่เด็ดสุด กลายเป็นขายขาหมูอร่อยและอร่อยจริง แล้วก็ไก่ สูตรแช่เหล้านะครับอร่อยเหมือนกิน ข้าวมันไก่สิงคโปร์เลย ครับเพราะฉะนั้น โดโด้ปิดคลิปให้พ่อหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรให้ด้วยนะครับ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปครับ ครับ บ๊ายบาย
รู้สึกว่าพี่โดอยาก